ในการปลูกต้นไม้นะครับ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะไอ้ไม้ประเภทใบ นะครับไม่ว่าจะเป็นบอนสี หรือ บอนหูช้างด่างเหลืองนี่แหละ ในการดูแลรักษานะครับไอ้ไอ้ตัวหนึ่งประเด็นสำคัญตัวหนึ่งที่ที่ผมอยากนำเรียนก็คือว่า ในการ เลี้ยง ต้นไม้ประเภทนี้ในการปลูกต้นไม้ประเภทนี้นี่ เราจะต้อง ดูแลเขาอย่างดีเขาถึงจะสวยงามใช่ไหมครับ เพราะ เนื่องเนื่องจากว่าเขาเป็น เขาเป็นประเภท ไม้ประดับ ไม้ใบ คือโชว์ความสวยของใบ ดังนั้นนี่การดูแลรักษาเราก็จะเป็นเรื่อง ที่สำคัญนะครับว่าเราจะเลี้ยง ต้นไม้ได้ ได้ดีได้สวยไหมนะครับ ประเด็นสำคัญตัวหนึ่งที่เราจะเลี้ยงต้นไม้ได้ได้ดีนั่นนี่ เราจะต้องรู้ว่า ต้นไม้ที่เรากำลังเลี้ยงอยู่นั้นกำลังปลูกอยู่นั้นกำลังดูแลรักษาอยู่นั้นน่ะ มีความเจริญสมบูรณ์ ดีไหมเป็นไปตามปกติไหม ชะงักการเจริญเติบโตไหม นะครับ สาเหตุ ที่ผมบอกว่าจำเป็นนี่ก็เพราะว่าถ้าหากว่าเรารู้ต้นไม้รู้ว่าต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ดี มันก็โอเคมันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากว่าเมื่อใดเราไม่รู้ว่าต้นไม้ที่เรากำลังปลูกอยู่นั้น เขา เขาหยุดชะงักเขาไม่เจริญเขาไม่สวย นี่มันก็จะเป็นปัญหาถ้าเราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ เราจำเป็นต้องรู้ว่าต้นไม้ที่เราปลูกนั้นนี่กำลังเจริญเติบโตดีไหม ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเขา ไม่เจริญเติบโต เขาเจริญเติบโตไม่ได้เต็มที่ เราก็จะมีวิธีการบำรุงดูแลรักษาหรือแก้ไขนะครับ วิธีสังเกต ว่าต้นไม้เราเจริญเติบโตไหม คือวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่า ในการเลี้ยงบอนหูช้างด่างเหลืองนี่ ว่าเราจะดูยังไงว่าต้นไม้ที่เราปลูกนั้นต้นไม้ของเรานั้น เขาเขาเจริญเติบโตสมบูรณ์ไหม นะครับ อันดับแรกนะครับผมให้ข้อสังเกตว่า เราดู ภาพรวมนะครับเราดูภาพรวมว่า ว่าใบเขานี่ ความสด เขียวเหลือง หรืออะไรนี่มันมันจะเป็นมันๆครับ ต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีนี่จะมี เราจะสังเกตเห็นว่ามันเขียวมันเหลืองมัน นะครับมันจะมีความสด นะครับ ถ้ามันเป็นแห้งๆซีดๆก็แสดงว่ามีปัญหาแล้ว นะครับ อันดับแรกนี่ผมจะดูที่ผิวผิวภาพรวม ผิวของเขาผิวใบนี่ จะเป็นผิวมันๆเราสังเกตได้เลยนะครับถ้าเราเลี้ยงนี่เราจะสังเกต นะครับต้องสังเกตถ้าเขาซีดๆมีมีใบเหมือนกับกรอบๆแห้งๆนี่ก็แสดงว่าเขาต้องเป็น เรามันต้องเป็นอันใดอันหนึ่งแล้ว นะครับนี่นี่คือประเด็นแรก ที่ที่ผมอยากให้ดูว่า ว่าผิวของเขาจะเป็น เขียวก็เขียวมันเขียวสดชื่นนะครับเหลืองก็เหมือนกัน นะครับจะเป็นไม่ไม่ไม่ซีดๆนะครับอย่าง ใบนี้ เขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ นอกเสียจากใบที่แก่ นะครับบางบางทีเลี้ยงไปเลี้ยงมาใบใบใบที่ ใบที่ออกก่อนเกิดก่อนนะเขาแก่เต็มที่แล้วนี่เขาก็จะหมดอายุไปตามอายุไขเขาเองก็ เราก็พยายามดูแล้วก็ตัดทิ้งนะครับถ้าใบใบแก่ใบประเภทพวกนั้นแหละ นะครับ นี่ประเด็นแรกคือคือดูที่ผิวคือที่ผิวสีสีนะครับ ประเด็นที่สอง สำหรับสำหรับตัวผมเองนะครับอันนี้คือตัวผมเอง ประเด็นที่สองก็คือ อ่าลักษณะของใบนี่ ใบใบสุดท้ายเขาจะต้องสูงต้องใหญ่กว่า กว่าใบล่าง นะครับ ใบ พูดง่ายว่ามันจะ ความใหญ่ของใบมันจะสลับกันมันจะขึ้นมามันจะขึ้นมาเรื่อยๆใบสุดท้าย สุดท้ายที่เขาโตสูงสุดน่ะเขาจะต้องใบใหญ่กว่าใบ ใบถัดไป ใบก่อนหน้านั้นนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นใบนี้คือใบ ใบที่เขากำพึ่งขี้นะครับ แต่ใบนี้คือ เนี่ย ใบนี้คือใบ ใบ ใบก่อนก่อนใบนี้นะครับถ้ามันใบนี้โตเต็มที่นี่จะต้องใหญ่กว่าใบนี้ พูดง่ายๆ นะครับ อย่างใบล่างมันก็ถัดมามันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราสังเกตตัวนี้ พูดง่ายๆว่าใบล่าสุด เมื่อเขาโตเต็มที่เขาแล้วเขาต้องใหญ่กว่าใบก่อน นะครับนี่ และจะต้องสูงกว่าใบก่อน นี่ใบนี้ใบนี้คือใบล่าสุดนะครับ ใบล่าสุดใบนี้เขาก็ยังจะยืดยืดขึ้นมาอยู่เขาต้องสูงกว่าใบนี้ และขนาดของใบ จะต้อง ใหญ่กว่า จะต้องใหญ่กว่าใบนี้นะครับ มันถึงจะแสดงว่าต้นไม้เราเจริญเติบโตไป ตามปกตินะครับถ้าเราหากว่าเราเห็น เห็น ใบสุดท้าย ออกมาแล้ว เราจะเล็กหรือ อ่าต่ำกว่า ใบก่อนน่ะ ก็ก็เราก็สรุปได้ว่า ต้นไม้เรา ไม่ไม่ ไม่ไม่เจริญ เติบโต นะครับนี่คือข้อสังเกตข้อ ข้อข้อข้อที่สองนะครับที่ผมสังเกตว่า อ่า ต้นไม้เราเจริญเติบโตดีไหม นะครับ อันนี้คือเพียงเพียงเป็นแนวความคิดของเห็นความคิดเห็นของผมนะครับอย่าอย่ายึดมั่นถือมั่นว่ามันจะต้อง เสมอไปนะครับ ประเด็นที่สามนี่ผมจะดูการแตกหน่อ ถ้าต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีมันก็ต้องแตกหน่อได้ได้ได้เร็ว นะครับแตกแตกหน่อได้เป็นไปตามปกติ นะครับหน่อออกมาเขาก็ต้องมีความ สมบูรณ์เขียวมัน โตเร็วเหมือนกัน นะครับนี่ หลังจากหลังจากแยกเราเราแยกไปแล้วนี่ มันก็ต้องมีการแทงหน่อขึ้นมาใหม่ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราแยกไปแล้วยังไม่มีหน่อออกมายังไม่มีแสดงว่ารากเขาไม่เดินนะครับ ถ้ามีการแทงหน่อออกมาใหม่มีการ นี่ก็แสดงว่า ก็แสดงว่าต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ดี ไอ้ไอ้นี้ก็ไอ้ไอ้เรื่องหน่อนี่ก็สังเกตยากนะครับ เรื่องหน่อก็สังเกตยากเพราะว่าบางทีต้นไม้เราก็ อาจจะไม่มีตาแล้วเราอาจจะแค่ แยกหน่อไปบ่อยจนจนตาหน่อมันหมดก็ได้เราก็ค่อยสังเกตดูนะครับ อันนี้อันนี้คือข้อสังเกตข้อข้อที่ ข้อที่สามผมนะครับ ข้อสุดท้ายที่ผมจะสังเกตว่าต้นไม้ผม เจริญ เติบโตดีไหมหูช้างด่างเหลืองผมเจริญเติบโตดีไหมนี่ ผมจะสังเกตว่าการแทงหลอดใหม่ออกมานะครับ พอ พอเขาขี้เต็มใบ พอใบสุดท้ายนี่ขี้ออกมาเต็มใบนี่ เขาก็จะมีหลอดใหม่มียอดใหม่ออกมามีใบใหม่ออกมานะครับเขาก็มีการตั้งท้อง นะครับเขาจะมีการตั้งท้องแต่ไอ้ตัวนี้ยัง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 ไม่ใช่ ยังเขายังไม่ขี้เต็มที่ เมื่อพูดง่ายๆว่าเมื่อเขาใบใหญ่กว่า ใบนี้ หรือสูงกว่านี้เพราะฉะนั้นเขาต้องมีการแทงหน่อ นะครับ ถ้ามีการแทงหน่ออยู่ก็แสดงว่า ต้นไม้เราเจริญเติบโตดี มี มีการ อ่า รากเขาเดินนะครับ อันนี้คือ คือเราต้องหมั่นสังเกตว่าดูว่าต้นไม้เราเป็นปกติไหมเจริญเติบโตดีไหมถ้าหากว่า เราพบว่า เราพบว่าต้นไม้เรา ไม่เป็นไปตามสี่ข้อที่ผมบอกก็แสดงว่าต้นไม้เรา อาจจะ อาจจะ พูดง่ายๆว่ารากเขาอาจจะไม่เดิน หรืออะไรอะไรนี่เราต้องหาสาเหตุแล้ว นะครับ ว่าต้นไม้เรา ขาดปุ๋ยไหมอ่า หรือต้นไม้เรา รากเน่าไหมถ้าเป็นโรคมันจะเห็นชัดหรอกครับถ้ามันเป็นรากเน่าเป็นโรคเป็นอะไร แต่แต่ทีนี้ เพียงแต่ผมบอกว่าข้อสังเกตถ้าถ้ามันไม่แสดง ในทางกายภาพชัด ก็ส่วนมากก็คือมันขาดปุ๋ยนะครับ ดินดินเราไม่ดีหรืออะไร ทำนองนี้เราก็ต้องหาสาเหตุว่าที่มันไม่เจริญเติบโตมันเพราะอะไรนะครับเราก็จะแก้ได้ตรงจุด แต่ยังไงก็ตามเราต้องรู้ วิอ่า รู้ว่าต้นไม้เรากำลังเจริญเติบโตดีไหม ถ้าเขาเจริญเติบโตดีนี่ก็ก็ไม่จำเป็นนะครับปุ๋ยเปลือยบางทีเราก็ไม่ต้องใส่ นะครับเพราะเรารู้อยู่ว่ามันกำลังเจริญเติบโตเราจะต้องใส่ไปทำไมก็สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ สำหรับความคิดผมนะครับมันก็จะ สามารถที่จะทำให้ เราดูแล นะครับถ้าเรารู้สาเหตุถ้าเรารู้ ว่าต้นไม้เราเจริญหรือไม่ มันก็จะทำให้ กระบวนการดูแล บำรุงดูแลต้นไม้ของเรานี่ ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ สาเหตุที่ผมนำ เอา เอาเรื่องนี้มาพูดก็ก็เพราะ เพราะประเด็นนี้นะครับ